การเกิดขึ้นของเรื่องร้ายกาจนี้ได้ทำให้เกิดความตกใจและความกลัวใจให้กับผู้ค้ารายย่อยที่มีกิจการเล็กๆในพื้นที่เทศทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความเดือดร้อนและความตกใจจากการต้องจ่ายค่าปรับที่สูงมากเกินไป นายธวัชชัยเทพสุทินผู้ประกอบการร้านขายไก่ปิ้งและหมูปิ้งที่ตั้งอยู่หน้าบ้านถูกเรียกให้ชำระค่าปรับจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งเป็นเงินที่สูงมากเมื่อเทียบกับรายได้ที่ไม่เท่าไหร่ของเขาทำให้เขาต้องตกใจและไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป ค่าปรับสูงกว่าที่ผมมีรายได้และผมไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายได้ผู้ค้ารายย่อยนี้ได้กล่าวอย่างเศร้าใจ เรื่องนี้ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่เทศบาลลงพื้นที่มาตรวจสอบบ้านพักของนายธวัชชัยซึ่งเป็นบ้านพักชั้นเดียวพวกเขาถามถึงอาชีพและระยะเวลาที่ทำงานซึ่งนายธวัชชัยได้ตอบว่าเขาทำอาชีพขายหมูปิ้งและไก่ปิ้งมาสี่ปีและมีรายได้ประมาณ สามศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ บาทต่อวันซึ่งในวันฝนตกก็อาจจะเหลือไม่เกินสองร้อยบาท ผมไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอกับเรื่องนี้นายธวัชชัยได้กล่าวอย่างเศร้าใจผมเพียงแค่ใช้พื้นที่หน้าบ้านเป็นที่เตรียมของไปขายและล้างทำความสะอาด เท่านั้นไม่ได้เป็นโรงงานใหญ่ๆทำไมถึงต้องเกิดค่าปรับสูงขนาดนี้ แต่ทางเทศบาลได้แจ้งว่าจะต้องมีการแจ้งเสียค่าปรับในอนาคตซึ่งในที่สุดก็ได้มีการส่งหนังสือมาถึงบ้านพักของนายธวัชชัยที่จะต้องชำระค่าปรับในอัตราสูงมากและให้ชำระภายในสามสิบวัน นางสาวโชติพัฒน์เทพสุทินภรรยานายธวัชชัยได้กล่าวว่าค่าปรับจำนวนนี้เป็นค่าปรับเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเห็นได้หาเช้ากินค่ำก็หาไม่พอแล้วทำไมถึงต้องเกิดค่าปรับสูงขนาดนี้ทำให้เราเครียดและไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป นายวิชัยบรรดาศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศได้อธิบายว่าการเรียกชำระค่าปรับนี้ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งจากทางเทศบาลแต่เป็นการตัดสินใจจากคณะกรรมการเปรียบเทียบคดีในระดับจังหวัดซึ่งได้ตัดสินใจอัตราค่าปรับในแต่ละราย เราไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งแต่เป็นการตัดสินใจตามมติของคณะกรรมการนายวิชัยได้กล่าวอย่างแน่นอน แต่ข้อคิดเห็นของผู้ค้ารายย่อยและครอบครัวของเขาก็ไม่ได้ผิดทำไมถึงต้องมีค่าปรับสูงขนาดนี้ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความเดือดร้อนและความกลัวใจที่จะต้องเสียเงินมากเกินไป เทศบาลควรมีการปรับปรุงและเข้าใจต่อกิจการของผู้ค้ารายย่อยที่เป็นเพียงรถเข็นและไม่ใช่โรงงานใหญ่ๆนายธวัชชัยได้กล่าวอย่างเศร้าใจ เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเพราะการตรวจสอบและการตัดสินใจของคณะกรรมการทำให้เกิดความไม่เข้าใจและความเดือดร้อนให้กับผู้ค้ารายย่อยที่เพียงแค่มีกิจการเล็กๆแต่ต้องเสียค่าปรับสูงมากเกินไป คำถามที่เหลืออยู่คือทำไมถึงต้องมีค่าปรับสูงขนาดนี้ทำให้ผู้ค้ารายย่อยต้องเผชิญกับความเดือดร้อนและความกลัวใจที่จะต้องเสียเงินมากเกินไปทำให้พวกเขาต้องเลือกทางอื่นๆเพื่อรักษาการค้าของตนเอง คุณคิดว่าทางเทศบาลควรทำอย่างไรเพื่อช่วยเหลือผู้ค้ารายย่อยในสถานการณ์นี้หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รับฟังดีกว่า